เดี๋ยวทีนี้ค่ะข้ามมาที่การแข่งขัน Mr. Thailand 2022 กันบ้างนะคะ ได้แชมป์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งก็คือปิยพงษ์แป้นเงินค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นแชมป์สมัยแรกของเจ้าตัวด้วยค่ะ การแข่งขันกีฬาเพาะกายชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ 42 ชิงถ้วยพระราชทาน รางวัลจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปี 2565 รายการ Mr. Thailand 2022 ที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอส์แลนด์รามอินทรา วันสุดท้ายของการแข่งขันค่ะ ไฮไลท์อยู่ที่การแข่งขันในประเภทแชมป์ออฟแชมป์ที่เป็นการเอาแชมป์เพาะกายทั้ง 6 รุ่นมาแข่งขันกันอีกรอบ เพื่อที่จะหาแชมป์ออฟแชมป์ของการแข่งขัน ซึ่งผลปรากฏว่าปิยพงษ์แป้นเงินจาก 44 โฟกัส แชมป์เพาะกายชายรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 75 กิโลกรัม เป็นผู้คว้าตำแหน่งมิสเตอร์ไทยแลนด์ 2022 ไปครอง พร้อมกับได้รับถ้วยพระราชทาน รางวัลจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สำหรับการแข่งขันในปีหน้าค่ะ นักกีฬาที่จะเข้าแข่งขันมิสเตอร์ไทยแลนด์ 2023 นั้น จะต้องติดอันดับ 1 ใน 5 จาก 5 รายการที่สมาคมจัดขึ้นตลอดทั้งปีนี้นะคะ ก็จะประกอบด้วยรายการ Thailand พายัพคลาสสิกที่จังหวัดลำปางค่ะ รายการ Thailand International Elite ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี Thailand อีสานคลาสสิก Thailand Muscle and Physique ที่พัทยา และรายการปักใต้คลาสสิกค่ะ
ครับ